ทักทายยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวอิหยังให้เบิ่ง หลังจากที่ปลูกกะหล่ำปลีอะไปได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งละมั้ง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาให้เบิ่งว่าตอนนี้มันใหญ่ไปฮอดไสแล้วเนาะ แบบว่าใหญ่แฮงแหมพี่น้อง กะหล่ำปลีพันธุ์รูปหัวใจแหม นี่เด้ อันนี้ปลูกได้ประมาณบ่ถึงเดือนน่ะ กะหล่ำปลีพี่น้อง แบบว่าใบงามคัก ปีที่แล้วก็ปลูกนะ ปลูกไป ปลูกช่วงนี้แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะ แต่ว่าถั่วมันสิเป็นหัวจั่งซี้นะ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน กว่าสิได้เก็บหัวจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นพันธุ์รูปหัวใจเด้พี่น้อง มันจะมีสองสายพันธุ์ มันจะมีพันธุ์หัวกลมกับพันธุ์รูปหัวใจนี่มันจะเป็นหัวแหลมๆ ขึ้นมาหน่อย พันธุ์เนี่ยมันจะกรอบ มันจะหวานกว่าไอ้ที่ว่าเป็นหัวกลมๆ อันนั้นมันจะแน่นเนาะ อันนี้เปาปลูกได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่าแบบงามแฮงเลย พี่น้องเห็นบ่นะ แบบว่าอากาศช่วงนี้มันกำลังเข้าหน้าหนาวจั่งซี้นะ อากาศมันกำลังเย็นๆ อันนี้เป็นผักกาดเขียวปี นี่ปลูกไว้สี่ต้นเนาะ ปลูกพร้อมกันกับกะหล่ำแหละ ก็กำลังงาม เพราะว่าเพิ่งใส่ปุ๋ยไป แต่ว่าอันนี้นี่พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งดู ข้อยสงสัยว่าอิหยังมากินมันแหม นี่แหม ฮอยจิกกินแหม พอดีถามคนเวียดนามน่ะ แกว่าไอ้นกอะ มันมาจิกกินพะนะ เปาก็บ่แน่ใจคือกันว่าแม่นนกบ่ แต่ว่ามันก็จิกกินหลายต้นอีหลีล่ะพุ้นน่ะ อันนี้กำลังงามนะ เบิ่ง ฮอยมันจิกกิน ต้นนี้ก็คือกันเนี่ย เนี่ย จิกกินจนอันนี้ จนใบเหี่ยนเลยเนาะ มันนกคือหยัง อันนี้ที่เห็นเปางุ้มไว้นี่ เป็นไอ้กะหล่ำดอกเนาะ ที่เปาเอานี่ขวำไว้นี่ คือว่าเปาย้านไอ้หอยทากมันมากินยามมื้อคืนน่ะ แต่ว่าก็บ่พ้นดอก มื้อวานเนี่ย นกมาจิกกินน่ะ เห็นบ่พี่น้อง จิกใบผักข่อยละเบิ่ง <laughs> จั่งใด๋ข่อยแฮ่งอุตส่าห์ทะนุถนอม อันนี้ก็กะหล่ำดอกนี่ เพิ่งปลูกได้บ่ทันได้ถึงอาทิตย์ อันเนี้ย กำลังงาม กำลังสิใหญ่ เพราะว่าตอนซื้อมาน่ะ มันเป็นเบี้ยน้อยๆ อยู่ นี่แม่นพี่น้อง แม่นมันแม่นนกจิกอีหลีบ่ มันจิกกินพุ้นน่ะ ข่อยละสูนแฮงเบิ่ง อันนี้คือกันเบิ่ง แฮ่งต้นน้อย แฮ่งมันจิกของข่อยกะหล่ำปลีอันเนี้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี ผู้ใดฮู้ว่าเป็นอิหยังก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องว่ามันแม่นนกคือแม่นหอยทากคือแม่นอิหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าบ่รู้คือกัน นะ อันนี้ยังบ่ถึงเดือนเลยพี่น้อง เห็นบ่ งามคัก คันมัน 2-3 เดือนนี่คือเต็มกล่องโฟมนี่เลยอะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันกำลังเย็น กำลังดี ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเกือบประมาณ 7 โมงแล้ว เห็นบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้า เพราะว่าเวลาอยู่ไต้หวันน่ะจะเร็วกว่าเมืองไทยประมาณชั่วโมงหนึ่ง ข้างหน้านั่นก็ปลูกคือกันพี่น้องน่ะ ปลูกผักสวนครัวคือกัน อันนั้นของเวียดนามเพิ่นปลูกไว้เนาะ เอาไว้กิน อันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆ ซื่อๆ พี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดเนาะ คันมันเป็นหัวใหญ่กว่านี้เนาะ เดี๋ยวจั่งใดสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายส่ำนี้ล่ะพี่น้อง